สวัสดีค่ะสำหรับสิ่งที่เราเริ่มต้นแรกในปีนี้ของตัวหนูเองเนี่ยก็คือ หนึ่งนะคะ เนื่องจากเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมาหนูไปตรวจเจอซีสต์กับตรวจเจอเนื้องอกนะคะ ที่อาจจะ ก่อให้เกิดมะเร็งหรือความผิดปกตินะคะ เราก็เลยต้องไป find out วันนี้นะคะ ว่ามันคือก้อนเนื้ออะไรกันแน่นะคะ ซึ่งหมอก็นัดทำ biopsy นะคะ ก็เตรียมเก็บกระเป๋านะคะ ก็เดี๋ยวจะไป เลือกก่อนว่าวันนี้จะใช้กระเป๋าใบไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาอวดตู้ให้ดูด้วยแบบข้างหลังชวับชวับถ้าเกิดว่าใครอยากดูเปิดกรุกระเป๋าทั้งหมดของน้องจี้นะคะ ก็สามารถ leave comment ข้างล่างได้ request ได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะมารีวิวให้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปหาหมอนะคะ เมืองที่หนูอยู่ก็คือลาสเวกัสเนาะ มันก็เป็นเมืองที่แบบไม่ค่อยมีรถติดมากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นช่วงแบบวันธรรมดาทั่วไปอะไรแบบนี้ แล้วก็สำหรับโรงพยาบาลเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้บ้านนะคะ เพียงแค่แบบ ห้า นาทีก็คือถึงถึงหมอแล้วนะคะ อากาศก็คือหนาวมากตอนนี้เพราะว่าเอิ่มช่วงมกรามันจะเป็นช่วง winter time นะคะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคือตอนนี้หนูตื่นเต้นมากว่าสรุปไอชิ้นเนื้อเนี้ยมันจะยังไง คือเนื่องจากแบบสิ้นปีที่ผ่านมาคือหนูแบบปวดท้องประจำเดือนค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็เลยเออตัดสินใจเพราะว่า ยี่สิบแปด แล้วเนาะ ก็เลยต้องมาตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ แล้วก็โป๊ะแตกตอนแรกคือเจอเป็นอ่าซีสต์ในมดลูก สอง อันนะคะ แต่ว่าขนาดไม่ใหญ่มากก็ประมาณแบบ ห้าสิบห้า มิล ก็คือแบบก็คือยังยังเล็กอยู่ แต่ว่า สอง อันนะคะ แล้วก็ สำหรับซีสต์เนี่ยหมอเขาบอกว่ามันเป็น common สำหรับแบบผู้หญิงทั่วไปก็คือผู้หญิงเรามีสิทธิ์เกิดซีสต์ได้ปกติอยู่แล้ววิธีการรักษาก็คือง่ายๆจะผ่าออกไปเลยหรือว่าเราจะทานพวกฮอร์โมนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งหนูอ่ะไม่เคยทานพวกแบบฮอร์โมนที่เป็นพวกยาคุมพวกนั้นก็เลยเดี๋ยวต้องคุยกับหมอก่อนนะคะ แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยที่เอ่อทานยาคุมแล้วอาจจะเกิดผลข้างเคียงเช่นน้ำหนักสิวขึ้นอะไรแบบนี้ฮอร์โมนแปรปรวนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่หนูก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวจะต้องปรึกษาหมออีกทีแล้วก็
ส่วนสำคัญเลยก็คือตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ แล้วเราก็เจอโป๊แตกค่ะ คือโชครับทรัพย์เข้าให้วันที่แบบ สามสิบ ธันวานะคะ คือหมอบอกว่าเธอเจอเนื้อนะ แต่แบบว่ายังไม่รู้ว่ามันคือเนื้ออะไร แต่คือเรียกไว้ก่อนแล้วว่าเป็น pre cancer นะคะ ก็ซึ่งทำให้หนูแบบ freak out ค่อนข้างมากนะคะ หมอก็เลยนัดมาเพื่อมาตรวจเช็คอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าเนื้อตัวนี้มันคือเนื้องอกที่เป็นเนื้อมะเร็งหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวจะมา find out แต่ดีนะคะที่หนูรู้สึกว่าโอเค เราตรวจเร็ว เรา ค้นพบเร็วทำให้เรายังรู้สึกเราสามารถที่จะแบบ handle กับมันได้แบบ ได้เร็วอะ เออ คือไม่ได้ปล่อยให้แบบมันลุกลามใหญ่โตแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะ ถ้าเกิดว่าอายุแบบประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีขึ้นไปก็คือแบบเริ่มตรวจได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้า สามสิบ แล้วแบบนี้ก็คือต้องตรวจหลังแบบ สามสิบ ไปแล้วก็คือต้องตรวจ สาม ปีติดนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีก็ถึงเว้นไปได้ประมาณแบบ สี่ถึงห้า ปีนะคะ แล้วค่อยมาตรวจซ้ำเนาะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปก่อนนะคะ พระเจ้าคุ้มครองนะคะ บ๊ายบาย <laughs> หน้าสดมากเลยทุกคน ดูสิว
One hour later.
ตรวจเสร็จแล้วนะคะ ก็ปวดท้องมากเลยนะทุกคน คือเหมือนหมอแบบใช้ไอตัวปากที่มันสอดเข้าไปแล้วก็ เอ่อส่องกล้องนะคะ แล้วก็ใส่พวกยาลงไป แล้วก็หยิบชิ้นเนื้อออกมาประมาณ สาม ชิ้นหรือ หก ชิ้นไม่แน่ใจเหมือนกัน เพื่อไปทำการแบบตรวจอีกทีว่าอันนี้คืออะไร แต่ว่าหนูคิดว่า likely น่าจะต้องยังไงก็คือต้องเอาออกนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องทำตามแบบขั้นตอนต่อไปนะคะ ปวดท้องมากทุกคน มันรู้สึกเหมือนแบบเวลาเราปวดท้องเมนอะแล้วคือแบบ เจ็บมากทรมานมากนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงจะไปทานข้าวแล้วเพราะว่าแบบยังไม่ได้ทานอะไรเลยด้วยนะ หวังว่ากินอะไรร้อนๆแล้วจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานะคะ ก็ก่อนที่จะถึง นัดผ่าอีก สี่ วันนะคะ ตอนนี้ก็ มาที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าต้องมาคุยกับคุณหมอก่อนเกี่ยวกับเรื่อง operation นะคะ ก็นี่มากับมามี่นะคะ นี่คือออฟฟิศนะคะ แต่ว่าข้างในเราจะถ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันจะ privacy แล้วก็เงียบนิดนึง อ่ะ ไปแล้วเดี๋ยวไว้มาอัปเดตกัน บ๊ายบาย อันนี้ก็จะเป็นห้องสูนะ คือมันก็จะเป็นห้องเหมือนแบบเหมือนเหมือนบ้านเราอ่ะ ก็คือแบบมีขายอย่างต่างๆ เอ่อ ถ้าเป็นอเมริกาเขาก็จะเรียกว่าแบบพวก เอ่อ แผนก โอ บี จี วาย เอ็น นะคะ ก็คือเหมือนเป็นแผนกแบบพวกตรวจภายในอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราก็มาตรวจมดลูกเนาะ แล้วก็เจอนะคะ ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปก่อนที่จะผ่าตัดเนาะ หนูก็จะต้องคุยกับเขาว่าแบบโอเคมันจะต้องผ่ายังไง ใช้เวลาพักฟื้นกี่วัน ต้องทำยังไงอะไรต่างๆ แล้วจะส่งผลกระทบเกี่ยวกับแบบเรื่องเผื่อเราจะมีลูกในอนาคตจะมีลูกยากไหมอะไรเงี้ย ก็คือแบบอยากรู้อะไรก็คือคุยกับเขานะคะ ถามเขาว่าแบบขั้นตอนการทำเป็นยังไง จะมีแผลเป็นไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือหนูก็ไม่เคยแบบมีความรู้เรื่องนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือต้องคุยกับเขาให้ละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ เดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ หนูก็ต้องไป เอ่อ pre administration ก็คือที่โรงพยาบาล เพราะว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเราต้องผ่านะคะ เขาก็เหมือนแบบเรียกตัวเราไปเหมือนแบบว่าไป เอ่อ เอาข้อมูลเราใส่ในระบบ make sure ว่าเออเราไม่ได้มีโควิดนะ เราแบบ safe นะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ทานแบบยาหรือว่าอะไรอื่นๆที่ทำให้เกิดผลแบบข้างเคียงนะ เพราะว่าเราต้องวางยาสลบนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวรอคุณหมอมาก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะ สู้ตาย เย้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  เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ มากับคุณแม่นะคะ วันนี้เรามาเอ่อ pre register admission นะคะอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับหมอก่อนเดี๋ยวคุยกัน ตอนนี้นะคะก็มานั่งกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ให้ดูโรงพยาบาลที่อเมริกาคือแบบว่าเรียบร้อยมาก ไม่มีแบบขายของเหมือนบ้านเรานะ คือมันก็จะมีแค่แบบตู้กดน้ำนิดหน่อยนะคะ แบบนี้คือเราต้องมาเอ่อ registration ก่อนหนึ่งวันที่เราจะผ่านะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเขาก็จะมาเหมือนแบบซักประวัติว่า
เราทานยาอะไรหรือเปล่า หรือว่าเอ่อประวัติความเป็นมาของเราเป็นยังไง เคยมีโรคอะไรหรือเปล่านะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้พยาบาลเนี่ยตรวจพวก vaccination card ว่าแบบเออเราฉีดวัคซีนครบไหมอะไรไหมนะคะ ก่อนที่จะเริ่มผ่าเนาะก็เอ่อพรุ่งนี้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ วันนี้ก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ หรือ Surgery Day นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ สิบเอ็ดโมงแล้ว ซึ่งคุณหมอนัดให้ไปถึงโรงพยาบาลตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็ขออภัยหน้าด้วยเพราะว่าแบบเมื่อคืนนี้แอบบีบสิวอุดตันนิดนึง มันก็จะเป็นรอยแดงๆนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวมันก็จะหายไป วันนี้เตรียมความพร้อมยังไง เมื่อวานนี้คุณหมอบอกว่าให้ลบเล็บหนึ่งนิ้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องใส่เหมือนแบบเครื่องวัดชีพจรนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทาพวกสีเจลหรืออะคริลิกอะไรเงี้ย มันจะ bounce back มันจะจับชีพจรไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเขาให้บังคับให้เราลบหนึ่งเล็บนะคะ ก็เลยลบออกเรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมแล้ว แล้วก็ห้ามแต่งหน้านะคะ แต่ว่าแบบทาลิปมันนิดนึง เพราะกลัวว่าเดี๋ยวแบบปากมันแห้ง เราต้องเอ่อทำ anesthesia ก็คือให้เครื่องแบบช่วยหายใจแล้วก็หลับอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็อ่ะ สู้ๆ สู้ๆไหมบาร์นี่ สู้ๆไหมบาร์นี่ Love you guys Love you guys ชุดหล่อชุดหล่อของพี่จีจี้นะเนี่ยหล่อที่สุดเลย หล่อที่สุดเลย
A few moments later.
ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยนะคะ หลังจากเมื่อคืนก็คืองดน้ำงดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมา ก็ไม่ได้กินอะไรเลย หมอบอกว่า operation ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะเรียกตัวหนูไปแบบให้น้ำกงน้ำเกลือ standby รอข้างในประมาณสองชั่วโมงก่อนผ่าตัดนะคะ แล้วก็ผ่าตัดจริงๆอ่ะประมาณชั่วโมงนิดๆ พอเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะโทรให้เอ่อแม่มารับนะคะ
เดี๋ยวโรงพยาบาลเขาก็จะโทรไปเรียกแม่เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้แบบเน้นให้แบบนอนโรงพยาบาลถ้ามันไม่ได้แบบสาหัสจริงๆ เออซึ่งเคสเรามันก็แบบผ่าเสร็จกลับบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ก็
บายจ่ายเงินเรียบร้อยก่อนผ่านะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ล็อบบี้ที่สองแล้วนะ อันนี้คือรอ waiting area นะคะ เกี่ยวกับ surgery นี่ไม่มีคนเลยทุกคน ตอนนี้ก็ให้น้ำเกลือเรียบร้อยนะคะ วัดความดันเบื้องต้น เตรียมพร้อมที่จะเข้าผ่าแล้วนะ แล้วก็เอ่อ คุณหมอบอกว่าความดันต่ำนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้โดยรวมก็โอเคเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเรานอนน้อยด้วย แล้วก็ไม่ได้ทานน้ำเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าอดอาหารมาตั้งแต่แปดโมงนะคะ หนูก็แบบมีความเวียนหัวนิดๆนะ นี่นะให้น้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว เจ็บแขนมากเลยทุกคน คือแบบ ไม่ชอบการให้น้ำเกลือมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องรอประมาณ ไม่รู้ว่านานแค่ไหน แต่ว่าเขาก็ให้พักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เอิ่ม เดี๋ยวหมอจะมารับตัวไปผ่าตัดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหลังจากที่ออกมานะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะทุกคน อืม สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบสองนาทีนะคะ ก็มืดแล้วนะคะ หนูก็กลับมาบ้านนะคะ เอ่อ discharge กลับมาบ้านตอนประมาณ บ่ายสี่โมงเย็นนะคะ ก็หลังจากถึงบ้านมันก็ยังมีอาการแบบมึนๆ ยาสลบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอ่อทานเป็นแบบซุปร้อนๆไปก็ทำให้ดีขึ้นนะคะ หลังจากพักแป๊บหนึ่งก็คือดีขึ้นแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะแบบเตรียมตัวนอนแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวหนูจะมา wrap up ให้แล้วกันเนาะว่ามันคืออะไรยังไง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ขอพักก่อนนะคะ แล้วก็เห็นทุกข้อความที่แบบส่งมาให้ใน Instagram แล้วก็ Facebook แบบเยอะมากๆนะคะ ต้องต้องกราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะจะมาอัปเดตให้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างในห้องผ่าตัดนะคะ Bye good night ค่ะ
Tomorrow. Tomorrow for sure. Eventually, three days later.
สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับจีจี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหนูก็จะมาเล่าเหตุการณ์นะคะว่าที่ไปผ่าตัดมาเนี่ยไปผ่าตัดมาเพราะอะไรนะคะ แล้วก็มีเหตุผลมาจากอะไรนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบอืมเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงเอ่อผ่าตัดตั้งแต่แบบเริ่มต้นปีเลยนะคะ ก็คือเท้าความเดิมก่อนเนาะ คือหนูเนี่ยเป็นคนที่มักจะมีการแบบปวดประจำเดือนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนูก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีมานะคะ แล้วก็เหมือนแบบคุณหมอก็ตรวจภายในปกตินะคะ คือเราก็ request ไปว่าแบบเรารู้สึกว่าเราอะปวดท้องประจำเดือนผิดปกตินะคะ ต่างจากเดิม คือปกติเป็นคนปวดท้องประจำเดือนอยู่แล้ว แต่ว่ากินยาแก้ปวดแบบเม็ดสองเม็ดมันก็หายนะคะ แต่ว่าหลังๆมาคือแบบมันอาการปวดมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็รู้สึกถึงแบบหน้าท้องเราเหมือนมีความแบบแน่นๆ มีความผิดปกติขึ้นนะคะ ก็เลยเอ่อขอคุณหมอนะคะให้เอ่อทำการอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งตอนแรกทำอัลตราซาวด์ไปนะคะ ผลก็ออกมาว่าแบบโอเค เจอชิ้นเนื้ออะไรบางอย่างนะคะ หมอก็เลยบอกว่าโอเค อันเนี้ยมันคือแบบความผิดปกติขั้นแรก แล้วก็เขาก็เลยส่งตัวหนูนะคะ ไปเอ่อทำ เอ็ม อาร์ ไอ ต่อนะคะ ผลออกมาว่าอ่ะโอเค เจอชิ้นเนื้อจริงๆ คือเจอแบบเป็นซีสต์อยู่ในมดลูก แต่ว่าซีสต์เนี่ยมันเป็นเรื่องแบบปกติ คือมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นอ่ะเราอาจจะ take ฮอร์โมนหรือแบบใช้ยาคุมช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเราอะไรเงี้ย มันก็จะหายไปนะคะ แต่ว่าความพีคก็คือ ทุกคนเจอเป็นแบบเนื้องอกนะคะ อยู่บริเวณปากมดลูกนะคะ หมอก็เลยบอกว่าตัวนี้เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่ามันอาจจะก่อให้เกิดแบบมะเร็งได้ทุกคน แล้วคือ หนูก็เลยแบบตกใจมาก หมอก็เลยแบบให้ทำการเอ่อ biopsy นะคะ biopsy ก็คือการตรวจชิ้นเนื้อมีเชื้อมะเร็งหรือเปล่า แล้วพอตรวจ biopsy ไปปุ๊บเนี่ย หมอก็ confirm ว่าต้องเอาออกให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยในระยะยาวก็คือจะก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะ ก็เลยต้องรีบผ่าตัดเอาตัวปากมดลูกออกนะคะ ซึ่งการทำของหนูเนี่ยถ้าเป็นแบบภาษาไทยเขาก็เรียกว่าการตัดปากมดลูกโดยใช้ห่วงไฟฟ้านะคะ หรือนี่นะคะก็คือ Loop Electrosurgical Excision Procedure นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทุกคน ก็คือตอนแรกฟังแล้วแบบ คืออะไรวะแบบนี้ แต่คือพอมาดูก็คือคนเราผู้หญิงเราก็จะมีปากมดลูกใช่ไหมทุกคน แล้วก็ตรงปากมดลูกตัวเนี้ย คือเราต้องตัดมันออก เพราะว่ามันมีเนื้องอกเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวเนื้องอกตัวเนี้ยในอนาคตก็คือจะกลายเป็นมะเร็งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีมูฟออกไปนะ ถามว่าเอ่อการทำอันเนี้ยคือมีผลดีผลเสียยังไง คือข้อดีก็คือเราก็จะแบบเบาใจได้ในเรื่องของแบบเออมันคงไม่ได้กลายร่างไปเป็นมะเร็งแบบนั้น แต่ว่าเอ่อข้อเสียก็คือถ้าในอนาคตที่เราต้องการจะแบบมีบุตรหรืออยากจะตั้งครรภ์อะไรแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะมีการเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ คือคุณหมอเขาก็แนะนำว่าแบบคือไม่ต้องกลัว คือแค่เหมือนแบบถ้าเกิดว่าเราจะตั้งครรภ์หรืออะไรแบบนี้ก็ให้บอกเอ่อแพทย์ประจำตัวของเราที่เราไปฝากครรภ์ว่าแบบโอเคเราเคยทำ ลูปมานะคะ เขาก็จะมีวิธีการแบบเตรียมการรับมือว่าจะต้องทำยังไงต่อไป อาจจะเป็นการแบบเย็บปากมดลูกนะคะ เพื่อไม่ให้แบบ ลูกหลุดออกมาก่อนกำหนดอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ สี่ วันแล้วนะคะ ก่อนเอ่อก่อนผ่าตัดเนี่ยก็มีการไปตรวจร่างกายเนาะก่อนผ่านะคะ แล้วก็ตรวจชิ้นเนื้อแล้วนะคะ ว่าโอเคต้องเอาออกเนาะ แล้วก็พอผ่าตัดเสร็จนะคะ วิธีการพักฟื้นก็คืออยู่ประมาณแบบ เอ่อ สามถึงสี่ วันทุกคนถึงจะมารู้สึกแบบเออตอนนี้รู้สึกดีขึ้น คือตอนแรกพอผ่ามารู้สึกว่าท้องหน้าท้องคือแบบบวมมากทุกคน เพราะว่า เอ่อ มันคงจะอักเสบข้างในนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบรู้สึกดีขึ้นแล้ว กระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังต้องหลีกเลี่ยงการยกของหนักอยู่นะคะ แล้วก็ยังต้องเหมือนแบบว่าพักผ่อนให้แบบเพียงพออยู่นะคะ ต้อง take วิตามินต้องแบบกินยาฆ่าเชื้ออยู่นะคะ ก็นี่นะคะเป็นอุทาหรณ์สำหรับพี่ๆคนไหนก็แล้วแต่ที่แบบดูหนูอยู่นะ คือบอกตามตรงว่าหนูอายุแค่ ยี่สิบแปด เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจภายในประจำปีหรือการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ทุกคนเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะว่าเรามีความผิดปกติอะไร เรารู้สึกผิดปกติยังไง แล้วก็ควรที่จะต้องพบแพทย์นะคะ ก็ตามนี้นะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถเจอน้องจี้ได้ที่ Gigi Shopping Bag นะคะ หรือว่าเพจ Facebook สารพัดของกุ๊กกิ๊ก by Gigi นะคะ แล้วก็มาช้อปปิ้งกันทุกวันเสาร์ แปดโมงตรงนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย